มีของมาฝากหลวงพ่อนะ
ครับสวัสดีครับผมลุงปิ่นนะครับลุงปิ่นพ่อมด เข้ากล้องออนไลน์ วันนี้ลุงปิ่น
มาถวายหลวงพ่อเลยได้หลวงพ่อได้ให้
ถือโอกาส
นั่นครับ
นำผลิตภัณฑ์ของแบรนด์แม่มดครับ
ครับนี่
ไฟเบอร์กาแฟและโกโก้ในแบรนด์ของแม่มดมา
กาแฟตัวนี้นะกาแฟท็อปที่ของแม่มด
ถวายเป็นการทำบุญกับหลวงพ่อ ก่อนหน้านี้หลวงพ่อท่านเคยได้รับ บอกต่อจากลุงปิ่นนะ
หลวงพ่อจะบอกให้ดื่มให้หลวงพ่อดื่มนะครับ
ไปดื่มไปทานครั้งหนึ่งแล้ว
ที่กินให้หลวงพ่อ
ท่าน
ครับ
มีอาการ
หลวงพ่อให้
ท้องผูก
หลวงพ่อ
การขับถ่ายไม่สะดวก
ถ้าเรา
แกท่านก็เลยได้ดื่มกาแฟดื่มแม่
ถ้าดีตัวนี้มันดีเท่าลำไส้แล้วมันชาหลางสิ่งเสียเลย
โกโก้ดื่มไฟเบอร์ของลุงปิ่นไปของแบรนด์ของแม่มดของจากลุงปิ่นไป
เขาต้องล้างออกเยอะ
ทำให้การขับถ่ายของท่านดีขึ้น
หลวงพ่อจะมากินตัวนี้นะหลวงพ่อใส่
ครับดีขึ้นดื่มแล้วท่านโล่งไปทั้ง
กิน ตัวนี้เลยตัวนี้ซองหนึ่ง
เนื้อทั้งตัวและสุขภาพร่างกายของท่านก็
ตัวนี้ครึ่งซองนี่เทใส่แก้วเดียวกันครับ
แข็งแรงขึ้น จากท่านเคยอ่อนเพลียเมื่อย
ตัวนี้
ตามเนื้อตามตัว
แม่มดนี่ครึ่ง
ในเมื่อท่านได้ดื่มกาแฟแล้วท่านก็
ซองหนึ่ง โกโก้นี่เทใส่ครึ่งหนึ่งครึ่งซอง
มีสุขภาพที่
ครับ
ดีขึ้นนอนหลับลึกขึ้น แล้วก็
แล้วกินใน
ไม่ปวดไม่เมื่อยตามแข้งตามขา
ตอนแรกก็ได้ตอนเช้าก็ได้แล้วแต่
ท่านก็เลย โทรมาหาลุงปิ่นว่าอยากจะสั่งอีกชุดหนึ่งแต่ชุดนี้
ในกลางคืนให้มันท่ายตอนเช้าตัวนี้นะ ตอนเช้าเทท่ายถ้าเมื่อใดเขา
ลุงปิ่นขอทำบุญขอถวายเป็นบุญกุศลแก่
ท่ายปกติก็ กินก็ได้ถ้าเขากินไปเท่านึงสองเทือแล้วนะ
ตัวของลุงปิ่นเพื่อเป็นสิริมงคล
ครับถ้ากินไปเท่านึงสองเทือแล้วเขากินตัวนี้ถ้าเมื่อใดเขาอดท่ายากเนาะ
แก่ตัวลุงปิ่นลุงปิ่นก็อยากจะทำบุญก็เลย
กินตัวนี้ล้าง
นำผลิตภัณฑ์
ครับ
ในแบรนด์ของแม่มด ไม่ว่าจะเป็นไฟเบอร์หรือกาแฟหรือโกโก้
อันนี้ มาให้หลวงพ่ออันนี้นะ
นำมาถวายแก่หลวงพ่อท่าน
ได้กินได้ทาน
เพื่อท่านจะได้ดื่มเพื่อ
ได้ใช้หลวงปู่
สุขภาพของท่านจะได้แข็งแรงลุงปิ่นก็จะได้ บุญได้กุศลต่อครับลุงปิ่นเป็นอย่างนี้นะครับลุงปิ่นชอบทำบุญบ้าง
ทานตัวนี้เนี่ย ส่วนผสมของมันมันบ่แม่นกาแฟทั่วไป
คนเรา ก็ต้องมีการทำบุญ
มันเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนี่นะ
ให้ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง
กาแฟเพื่อสุขภาพนี่กินแล้วจะทำความดีเพื่อสุขภาพเลย
เพื่อเป็นบุญเป็นทานเนี่ยเป็นการบอกต่อ
ผมกินมาก่อนแล้วผมจะได้มาบอกต่อกับหลวงพ่อ
ในสิ่งที่ดีๆเราก็จะได้รับสิ่งดีๆหลวงพ่อท่านก็พึงพอใจมากครับ
ครับ ครับผม
กับสิ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้ท่านได้ดื่มแล้วท่านติดใจครับผม